สิ่งที่คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับประเทศไทย ก่อนที่จะเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก และประสบการณ์จริงที่คุณได้สัมผัสในประเทศไทย แตกต่างกันอย่างไร เนื้อหาคลิปในวันนี้นะฮะจะเป็นความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ว่าก่อนที่พวกเขาจะเดินทางมาครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ยพวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับประเทศไทยมาว่าอย่างไร แล้วก็หลังจากที่พวกเขาได้มาสัมผัสกับประเทศไทยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างจากที่พวกเขาเคยได้ยินมาหรือไม่ ผู้ที่สัมภาษณ์เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับ ชื่อคุณชัยชื่อแบบไทยๆจากช่องชัยทราเวลนะฮะ ซึ่งเนื้อหาในช่องของเขาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในประเทศต่างๆนะฮะ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็สามารถไปติดตามช่องของเขาได้นะฮะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนแรกที่คุณชัยสัมภาษณ์นะฮะ ชื่อคุณเมาริซิโอ มาจากประเทศชิลีนะฮะ ก่อนที่เขาจะเดินทางมาประเทศไทยเนี่ย คุณเมาริซิโออยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะ คุณชัยได้ถามว่า ก่อนที่คุณเมาริซิโอจะเดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ย คุณเมาริซิโอเคยได้ยินว่าเมืองไทยเป็นอย่างไร คุณเมาริซิโอบอกว่า เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับอาหารไทยอร่อยๆ และหมู่เกาะสวยๆ เขาตื่นเต้นมากนะฮะที่ได้มาเห็นอาหารที่หลากหลาย การนวดก็มีอยู่ทุกที่ แต่สำหรับเขากรุงเทพมาดูพลุกพล่านเกินไป แต่เมื่อได้มาสัมผัสแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากที่สุดคือน้ำใจของผู้คน ซึ่งคล้ายๆกับคนที่ออสเตรเลียนะฮะ แต่ที่ไทยเขาบอกว่าจะสงบสุขและมีความเครียดน้อยกว่า ไม่มีความเครียดที่ไหนเลย คุยกับผู้คนก็ง่าย คุณมาริซิโอบอกต่อไปว่า ถ้าพูดถึงสิ่งที่อยากให้ปรับปรุง เขาบอกว่าเขาอยากให้ปรับปรุงค่าธรรมเนียม ATM นะฮะ อยากให้มันลดน้อยลงหน่อย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าโอเค คุณเมาริซิโอยังได้แนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยมาเมืองไทยว่า ประเทศไทยมีสถานที่สำหรับครอบครัว ปาร์ตี้ และก็การประจนภัย ง่ายสำหรับการค้นหาสิ่งต่างๆ รวมถึงการเดินทางด้วย ก่อนที่คุณเมาริซิโอจะเดินทางมาที่ประเทศไทย เขากล่าวว่าเขาค่อนข้างกลัวนะฮะ เพราะเรื่องภาษาที่แตกต่างกัน แต่พอมาถึงแล้วเนี่ย มันกลับค่อนข้างดี แค่คุณสนุกไปกับมัน คุณมาริซิโอยังเล่าต่อไปว่าประสบการณ์แปลกๆที่เขาเจอในเมืองไทย ก็คือประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ เขาได้เข้าไปเยี่ยมชมวัดพุทธ แล้วก็พบว่ามันเข้าถึงได้ง่ายนะฮะ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับใครหลาย ๆ คน เขาได้พูดคุยกับพระ แล้วก็เคยลองฝึกสมาธิด้วย และผู้คนเหล่านี้ก็ยินดีจริง ๆ ที่ได้ต้อนรับคุณ คำถามสุดท้าย คุณเมาริซิโออยากบอกอะไรกับคนดู คุณมาริซิโอบอกว่า อยากเชิญชวนให้ผู้คนมาเที่ยวประเทศไทย รวมถึงประเทศรอบๆด้วย เขาบอกว่ามันน่ากลัวน้อยกว่าที่เห็นมาก อย่ากลัวที่จะมา บางคนกลัวด้านภาษา กลัวด้านสภาพอากาศ หรือสิ่งต่างๆ แต่ผ่านไป 2-3 วันเดี๋ยวก็ชิน หากมีปัญหา คนท้องถิ่นจะกระตือรือร้นที่จะช่วยคุณ แค่มาสนุกไปกับมัน มาถึงชาวต่างชาติคนที่2ที่คุณชัยสัมภาษณ์นะฮะ ชื่อคุณอลิส มาจากประเทศฝรั่งเศส เธอบอกว่าเธออยู่ที่ประเทศไทยมา2สัปดาห์แล้วนะฮะ ปีที่แล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยด้วยตอนซัมเมอร์ เธอมาเที่ยวกรุงเทพและเกาะต่างๆ กำลังจะขึ้นไปทางเหนือ แผนการในอนาคตจะไปที่ประเทศเวียดนาม กับคำถามที่ว่าก่อนเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก เธอคิดว่าประเทศไทยเป็นอย่างไร และเมื่อมาถึงแล้วประสบการณ์จริงแตกต่างกันหรือไม่ เธอบอกว่า เธอจินตนาการถึงชายหาดที่สวยงาม เกาะสวยๆที่อยากไปเที่ยว แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรที่เฉพาะเจาะจง สำหรับประเทศไทยมันง่ายที่จะเดินทางไปไหนมาไหน และชาวบ้านก็ช่วยคุณได้ทุกอย่างจริงๆ มีกิจกรรมมากมายให้ทำ เธอเคยไปเที่ยวน้ำตก ไปดูช้าง ไปชมวัด และจุดชมวิวต่างๆ รวมถึงปาร์ตี้ด้วย ด้านสภาพอากาศ เธอคิดว่าสภาพอากาศเมืองไทยมันร้อน แต่ตอนนี้เธอชินแล้ว คุณอลิสอยากแนะนำอะไรสำหรับคนที่ไม่เคยมาประเทศไทย สำหรับพวก backpacker เธอบอกว่าจัดกระเป๋าให้เบาที่สุด สิ่งของต่างๆหาซื้อในท้องถิ่นได้ในราคาถูก สำหรับสิ่งที่คุณอลิสไม่ชอบ เธอบอกว่าอาจจะเป็นเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ เธอเคยเจอพวกตื้อให้ซื้อของ แต่เธอคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของแหล่งท่องเที่ยว แต่ที่เชียงใหม่เธอไม่เคยเจอพวกนี้ เอาล่ะ มาถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติคนที่3ที่คุณชัยสัมภาษณ์นะฮะ ชื่อคุณแกลน มาจากสหรัฐอเมริกา นี่ถือเป็นครั้งแรกของเขาที่ได้ออกมานอกสหรัฐอเมริกาในฐานะนักท่องเที่ยว ก่อนหน้านี้เขาเคยไปที่เวียดนาม แต่ตอนนั้นเขาไปทำงาน เขาอยู่ที่เชียงใหม่มาเกือบเดือนแล้ว เขาเคยไปเที่ยวมาหลายที่ เช่น กรุงเทพ เกาะต่างๆ และคุณแกรนเคยได้ยินเกี่ยวกับประเทศไทย ก่อนที่จะเดินทางมาประเทศไทยครั้งแรกว่าอย่างไร คุณแกรนบอกว่าไม่มากนัก รู้แค่ว่าทางเหนือมีนักท่องเที่ยวน้อยกว่ากรุงเทพ แต่มีวัฒนธรรมมากกว่า มีสถานที่สำหรับคนชอบปาร์ตี้และดำน้ำ แต่เขาเป็นคนไม่ชอบปาร์ตี้ เลยตัดสินใจมาทางเหนือ ซึ่งสงบกว่า แต่เขาก็บอกว่ากรุงเทพก็ยอดเยี่ยมมากเช่นกัน ผู้คนจิตใจดี แต่ที่พักของเขาที่ตอนที่อยู่ที่กรุงเทพอยู่แถวๆถนนข้าวสาร มันมีเสียงดังมากตลอดทั้งคืน การเดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทย ในฐานะนักท่องเที่ยวมันง่ายมาก ผู้คนช่วยเหลือเขาดี อาหารไทยก็อร่อย และดีกว่าร้านอาหารในตะวันตกหลายร้านที่เขาเคยกินมา ซึ่งเขาก็เพิ่งกินมื้อเที่ยงเป็นข้าวผัดกะเพราไข่ดาวมาในราคา 90 บาท คุณแกลนกล่าวว่า การเดินทางท่องเที่ยวของเขาในทริปนี้ ถือว่าค่อนข้างโชคดี ไม่ติดขัดปัญหาอะไรเลย คุณชัยถามต่อไปว่า ในขณะที่คุณแกลนอยู่บนเครื่องบิน เขากำลังเดินทางมาที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก คุณแกลนคาดหวังอะไร คุณแกลนตอบว่า เขาไม่ได้คาดหวังอะไร แค่เปิดใจให้กว้าง แต่ถ้าหากจะเปรียบเทียบกับเวียดนามที่เขาเคยไปทำงาน ชายฝั่งตอนกลางของเวียดนามนั้น เมืองจะดูทรุดโทรมกว่า นอกเมืองมีกระท่อมทำเองจากดินเหนียว เมืองไทยดูพัฒนาไปไกลกว่ามาก มาถึงนักท่องเที่ยวคนที่ 4 ที่คุณชัยสัมภาษณ์นะฮะ ชื่อคุณวิกตอเรียกับคุณลูซี่ ทั้งสองมาจากสาธารณรัฐเช็ก ทั้งคุณวิกตอเรียและคุณลูซี่เป็นอาสาสมัครอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะ คุณลูซี่และคุณวิกตอเรียเล่าว่า พวกเธอมาเป็นอาสาสมัคร ช่วยทำอาหาร ช่วยทำสวน ทำงานบ้าน แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมของคนท้องถิ่น แล้วก็ชนกลุ่มน้อย แล้วคุณทั้งสองเคยได้ยินเกี่ยวกับประเทศไทยก่อนที่จะเดินทางมาที่นี่อย่างไร คุณลูซี่บอกว่าเธอชอบวัฒนธรรมเอเชีย เธอเรียนภาษาจีน และเธอก็รู้สึกว่าชอบประเทศจีนมากกว่าประเทศไทย ส่วนคุณวิกตอเรียบอกว่า เธอใช้เวลาไม่นานนักในการวางแผนเดินทางมาที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่แตกต่างจากสาธารณรัฐเช็ก แต่พอมาถึงแล้วก็ชอบ และตัดสินใจอยู่ต่อ และคุณทั้งสองอยากบอกอะไรกับคนที่มาประเทศไทยเป็นครั้งแรก คุณลูซี่บอกว่า ผู้คนที่นี่เคร่งศาสนา มีวัดวาอารามจำนวนมาก ดังนั้นควรรู้ว่าต้องประพฤติตัวอย่างไร ส่วนคุณวิกตอเรียบอกว่า ควรเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารไทย เธออยากแนะนำผัดไทยและข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งพวกเธอสองคนชอบมาก และคุณลูซี่กับคุณวิกตอเรียอยากบอกอะไรกับคนดู คุณลูซี่บอกว่า จะขึ้นรถแท็กซี่หรือรถตุ๊กๆ ให้ถามราคาก่อนทุกครั้ง ส่วนคุณวิกตอเรียบอกว่า ให้สนุกไปกับการท่องเที่ยว ชมวัฒนธรรม และพบปะผู้คนใหม่ๆ การนั่งรถบัสท้องถิ่นเป็นประสบการณ์ที่น่ามหัศจรรย์ ซึ่งเขาน่าจะหมายถึงการนั่งรถบัสท้องถิ่น จะได้เห็นบรรยากาศและวิถีชีวิตของชาวบ้านนะฮะ เอาล่ะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาการสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จากช่องชัยทราเวล ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะคิดว่าประเทศไทยเป็นอย่างไร ก่อนที่เขาจะเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก และประสบการณ์จริงหลังจากที่เขาได้สัมผัสประเทศไทยเป็นอย่างไร และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจเป็นการแปลที่ผิดพลาด ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้สื่อสาร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ